ควรชั่งน้ำหนักตอนไหนดีคะ ในการลดน้ำหนักเราจำเป็นจะต้องชั่งน้ำหนักให้ถูกหลัก เพื่อให้เราทราบว่าแท้จริงแล้วน้ำหนักของเราลดลงไปเท่าไหร่ โดยเราควรจะชั่งน้ำหนักเดิมทุกครั้ง เพราะแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกัน และควรชั่งเวลาเดิมทุกครั้ง โดยเวลาที่แนะนำก็คือในตอนเช้าหลังจากเข้าห้องน้ำถ่าย แต่ก่อนทานอาหารเช้า เพราะการชั่งในช่วงนี้เป็นการชั่งที่มีน้ำหนักของอาหารมาเกี่ยวข้องน้อยที่สุด เพราะน้ำหนักของเราก่อนถ่ายกับหลังถ่ายน้ำหนักจะไม่เท่ากัน ก่อนทานอาหารกับหลังทานอาหารก็ไม่เท่ากัน การชั่งในเวลาเดิมด้วยปัจจัยเดิมจะช่วยทำให้เรารู้ว่าแท้จริงแล้ว น้ำหนักเราลดลงเท่าไหร่